ปึ๊บโอเคครับโอเควันนี้เราก็มาอยู่กับคู่ที่หก คู่ที่ต้องบอกเลยนะครับว่า ดังเพราะคนข้างนี้ครับ นุธนดลปะทะต่อเมนสแตนนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไม่รอช้าครับ ไปลุย
นุกธนาด
ธน ดล
ล
เฮ้เฮ้เฮ้ รู้สึกร้อนแปลกๆนะครับเนี่ยพัดลมก็ไม่ได้เปิดนะครับ
ลืมลืมเขาได้แล้วไป คำถามที่มาจากใจของเจ้าแล้วบอก ยังบ่ลืมสิลืมได้จึงใดนอเลิกกันบ่ทันพอปีแล้วเจ้าก็ไป มีคนใหม่แต่อ้ายนี่ตีมันยังบ่มีวี่แววสิลืมความจำเก่าๆยังเข้ามาตืมบ่ลืมจากใจถึงเจ้าเห็นเจ็บคักคักเอาความดีข้างเก่ามากลบเอาไว้จะทำมาได้จังใด
มา
หวานใจไปส่งขึ้นเวทีหน่อยส่งขึ้นเวทีหน่อย
ลืมกันแล้วไปใช่ ความของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันบ่ทันได้โดนก็ยังบ่ลืมคนใจร้ายทุกทุกความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิลบเธอได้จึงได้ในเมื่อหัวใจชายคนนี้มีแต่เจ้าอยู่
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ลืมลืมเขาได้แล้วไป คำถามที่มาจากใจของเจ้าแล้วบอกยังบ่ลืมสิลืมได้จึงใดนอเลิกกันบ่ทันพอปีแล้วเจ้าก็ไป มีคนใหม่แต่อ้ายนี่ตีมันยังบ่มีวี่แววสิลืมความจำเก่าๆยังเข้ามาตืมบ่ลืมจากใจ
เอาครับเชิญครับผม
ถึงเจ้ายังเจ็บคักคักเอาความดีข้างเก่ามากลบเอาไว้จะทำมาได้จังได้ลืมกันแล้วไปใช่ โอ้ยภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันบ่ทันได้โดนก็ยังบ่ลืมคนใจร้ายทุกทุกความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิลบเธอได้จึงได้ในเมื่อหัวใจใจคนนี้มีแต่เจ้าอยู่
โอเคพอเถอะ มีคนขอไม่ใช่ครับกูทำเองไอ้สัส เหนื่อย มึงรอนานขนาดนี้กูเต้นสองรอบแล้วอีก
โอ้โห
เปิดตัวน่ารักอลังการงานสร้าง
เวน
เปิดตัวได้แบบว่าโทษนะฮะ
หน้าแดงเลย
หูชาเลยอ่ะ
ฮะ
หูชาจริง
กูชาที่ไหนล่ะ
นะครับ
ๆ
กูเหนื่อยครับ
ซึ่ง
และ
อันนี้แค่มุมแดงนะ
นี่แค่มุมแดงยังไม่ได้มามุมขาวนะ
นี่มุมแดงนะ นะฮะ
มุมขาวครับผู้ติดตามหนึ่งล้านคนเพื่อนบ้านของขอบสนาม
อือฮึ
ครับ
เราทำผลงานคอนเทนต์กีฬาคล้ายๆกัน
อ่า
กันอ่า
และนี่คือเพื่อนในวงการของผมอีกหนึ่งคนนะครับเป็นพี่ที่เคารพเลย
ใช่ครับ อยากฟังฉายาเขาแล้วฮะ
ฉายาบอกเลย โอ้โห
ยังกรี๊ดอีกอ่ะ
โอ้โห
อันนี้เสียงกรี๊ดให้กับ
กรี๊ดให้กับนุก
ให้ฝั่งนุกนะฮะ
แต่ผมเชื่อว่า
อย่าไปยอมนะฮะ
พี่ต่ออย่าไปยอมนะอย่าอย่า
อย่าไปยอม
เออ
อย่ายอม
นะฮะ
อย่าไปยอมนะครับ
นะ
ผมคาดหวังในตัวพวกคุณนะฮะ
ผม
ฉายาเขาคนนี้หมัดขวาตายหมัดซ้ายร่อแร่ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ต่อ
ไม่ใช่
แมน
วู้ฮู้
ไทย ต่อเมนแสนหมัดขวาตายหมัดซ้ายร่อแร่
มาดูกันว่าคลิปนี้ ไม่ใช่ครับคู่นี้ ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ขอเสียงเลยครับ ไปไปดูไฮไลท์กันเลยไม่รอช้า มาดูไฮไลท์ยกที่หนึ่งภาพพร้อมแล้วเริ่ม อ้าวไม่ไปเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยนี่ครับกำลังใจนะครับชกน้อยต่อยสนุก ฉานาฉายานี้เนี่ยผมว่าโอ้ ได้มาจากการให้กำลังใจของแฟนคลับว่าเขายืนสู้ด้วยกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนนะครับ โอ้ นี่ครับ นะครับ ทางพี่มนัสนะครับก็ต้องแก้เกมนะครับ
อืม เนี่ยฮะคอมโบเช็คคอมโบเซตครับของฟอร์อีสเกเตอร์เนี่ยจับ
น้องนุกนี่ก็ไปซ้อมกับนักกีฬาทีมชาติด้วยนะครับ
อาวุธนะครับ อันนี้ก็
ใช่ครับนี่เป็นตัวแทนทีมชาติยุคคนปัจจุบันเลยนะครับ
มันคงจะยังไม่รู้นะ นะเพราะว่าผมก็
ใช่ครับ
อยู่ที่โบนันซ่านะครับ
พูดไปละเอียดแล้วนะครับทางเพจเทพอีทนะ
ใช่ครับ โอ้ไปเก็บตัวเลยครับ โอ้โห เห็นไหมครับ
อืมแจ่มจริงๆครับผม
แล้วก็ เวลาซ้อมเวลาฝึกฝนน้อยขนาดนี้แต่ด้วยโอ้โห
<laughs> อะไรโฟกัสอะไรอ่ะ
ทำได้ขนาดนี้นี่ดูขาพลิ้วมากเลยครับเหมือนกับซ้อมมาเป็นปีนะพี่นกนะ
มาดูไฮไลท์ยกที่หนึ่งครับ
อ่ะดูภาพช้าไปด้วยนะครับ
โอ้ภาพช้าครับโอ้โหดูครับ
อ่า
โอ้โหกรี๊ดโอ้โอ้
โอ้โหดู
โอ้
แลกกันนะชิงจังหวะครับ
พอไม่แล้ว
โอ้โห นี่แหละครับ
ว่าแล้ว
มาตรฐานชกครั้งแรกแต่ว่าถูก
<laughs> อะไรเนี่ยที่
นะครับมาตรฐานจาก
ที่ผมดูไลฟ์สดก็เป็นอย่างนี้
โค้ชที่เป็นโค้ชทีมชาตินะครับ
แต่ที่แน่ๆผมสังเกตดูคุณโจเขามีพื้นฐานในการต่อยมวยอยู่แล้วนะครับ
นะครับ อืม ใช่สำหรับของต่อครับ
ถึงจะซ้อมหนักซ้อมเบายังไงถ้าไม่มีพื้นฐานไม่มีทักษะ
ยกแรกนี่นะต้องบอกเลยครับต่อเมนสแตนนี้ค่อนข้างจะ
การออกหมัดนี่เราจะเห็นได้ชัดนะครับนี่ครับมีปัดหมัดด้วยนะครับปัดแล้ว
ใช่
นี่นะ
ต่อยนะครับ
ให้มาแล้วต่อนะครับ
อ่าตบซ้ายแล้ว
ถือว่าเอาเรื่อง
ใช่
ก็ขวา
พอ
ใช่
ต่อยนะครับไม่ธรรมดานะครับ
สมควรนะครับผม
แล้วดูสเต็ปเท้าครับพี่นกโอ้โหก้าวเป็นสเต็ปแบบ
อ่าครับ
อือหือ อื
โอ้โห
อหล่อเท่กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
ภาพ slow นะครับโอ้ดูหัวใจครับ
นะ
ดูหัวใจครับ ดูหัวใจนุกครับนุกธนดล โอ้โห
นะเริ่มเลยอ่ะ
มาวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
ถูกต้องครับผม
เขาจริงจังเลยพี่นก
เขามีเวลาซ้อมแค่เจ็ดวันนะครับผมผมพูดเลย
นะครับในขณะที่
เรียนย้ำว่าทั้ง
นะครับเดี๋ยวก็ต้องไปดู
ต่อ
ทั้งหมดนี่ทำเพื่อส่วนรวมนะครับทำเพื่อแฟนคลับของของแต่ละ
นะครับ ไปย้อนดูได้นะครับที่
ใช่ครับ
คนนะครับ
Idol Fight Thailand นะครับผมทาง
Fight for Fan ครับ
อ่า
YouTube นะ
ชกเพื่อขอบคุณ
คลิป
แล้ว
นะครับ
นี้ก็
ดูคุณโจ
แรงใจ
มา react นะครับ
มีทุกเพศทุกวัยนะครับ
ใช่ครับ
ที่จะให้ดูว่า
ตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดง
ใช่
วัน
นะ
ครับแทบจะพี่นก
นี้ต้องบอกว่าเผลอๆปิดหมู่บ้านมาเลยนะ
ตั้งแต่คู่ที่สี่แล้ว ผมใช้มาตลอด
ปิดหมู่บ้านมาเลยนะ
มา มาทุกเพศทุกวัยนะครับ
อ่า
แต่ว่าคู่หน้าคงจะไม่ได้ใช้นะครับผมเพราะว่า
มากันทั้ง เวลาที่เขาชื่นชอบนะครับ
ครับ
น่าจะสั้นที่สุด
ชื่นชอบนุกเนี่ยเขาชื่นชอบทั้งครอบครัวนะครับ
นะ
อ่าถูกต้องครับ
มากันเป็นครอบครัวครับ โอ้
สำหรับคู่หน้านะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า
ตอนนี้ ตอนนี้นี่เดือดขึ้นเดือดขึ้นครับ
full fight แน่นอนนะครับไม่มีการเรียงแน่นอนไม่มีการอะไรทั้งนั้น
โอ้ทุกคน ไม่มีใครนั่งแล้วพี่นก
ยาวไปยาวไปครับผม
ยืนกันทั้งสนามแล้ว
จนกว่าจะได้ผู้ชนะนั่นเอง เพราะว่า
เก้าอี้ไม่มีความหมายแล้วครับ
ต่อยแค่ยกเดียวจบ
ไม่มีความหมาย
ตอนนี้ไม่มีความหมายแล้วครับ
โอ้
นี่ครับดูบรรยากาศครับนี่ครับโอ้โห
นี่เสียง
เออ
นะครับนุกสู้สู้
สู้สู้
นุกสู้สู้นี่สนั่นนะครับ
สู้สู้ไอตู่สู้ตายไอตู่วายวายขี่ควายชนตู้
ดังสนั่น นะครับ ไม่มีอะไรตอบแทน
พอเถอะพอเถอะไปไปดูไฮไลท์ยกสองนะครับไป
ความรักของแฟนคลับได้เท่ากับการ
ไปไฮไลท์ยกที่สองครับ
เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนรักมวยนะครับ
อ่า
รักวงการมวยเชียร์มวยก็เลยอยากจะตอบแทนนะครับคุณพ่อที่ได้เชียร์ลูกชายนะครับอยากให้ลูกชายเป็นนักร้องและเป็นนักมวยครับ
นี่สวยกันนะเนี่ย ไอเดียมาแล้ว
การที่คนเอ่อ ที่เป็นคนที่เป็นเป็นพื้นเพแบบเรานะครับจะพลิกชีวิตได้นะครับสองอาชีพครับ
โอ้โห มาในหน้าจอเลย ม่วนคักคักอีหลีอะบอ
อ่า
นักมวยกับนักร้อง
อ่าถูกต้อง
นักร้องประสบความสำเร็จแล้ววันนี้เนี่ยอยาก
ครับ
ไม่แปลกนะครับว่าผมรู้จักได้ไงครับผมบ้านเกิดอยู่โคราชนะ
ชกมวยเป็นนักมวยนะครับเพื่อพิสูจน์ความรัก ความกตัญญูให้กับคุณพ่อนะครับ
นี่ครับภาพแบบนี้ครับคุณโจครับนี่คือความสุขอันแท้จริงนะครับของแฟนๆครับ
โอ้โห โอ้โห ใช่ครับ
ดูคอนเสิร์ตดูหมอลำมาเยอะแล้ววันนี้มาดูนุกต่อยมวยบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูครับ
มันคือความตื่นเต้นนะครับมันคือความทุ่มเทนะครับมันคือหยาดเหงื่อบนสังเวียนนะครับตอบแทนความรักของแฟนคลับทุกคนนะครับ
เอ๊ะ อัน ม่วนข ร่างกายยัง
คุณพ่อนำเชียร์เอง
โอ
ดีแล้ว
เลย
้ยนี่ครับร่างกายยังดีหน้ายังใสตายังใสนะพี่นก
ครับอ่า
โอ้ต้องยอมว่าสองยกที่ผ่านมานี่เห็นไหมครับดูดูหน้าดูตานี่เหมือนกับเหมือนยังยังไม่ได้ขึ้นชกนะครับ
<laughs>
โอ้โหต้องยอมผมว่าที่ยืนอยู่เนี่ย มาจากกำลังใจเสียงเชียร์นะครับโอ้เห็นไหมครับ
อ่ะไปดูฝั่งทางด้านของ
เนี่ยเขาเป็นมวยที่
ต่อบ้างนะครับ
ใช่ครับ
เขา
น้องกายก็
เดินหน้าต่อยเป็น
กายรัชชานนท์นะครับ
แต่เขาต่อย
ใช่ครับกายและชานนท์
มนัสบุญจำนง แล้วก็บอยโชคชัยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณบอยโชคชัย
ฟูลทีมเลยนะครับมาช่วยมาโค้ชให้กำลังใจให้กับ
ขอไปนะครับถ้าผมร้องผิดนะผม
น้องต่อนะละนองครับ
แฟนคลับนิกธนดล
มาดูภาพช้าๆครับนี่นะครับ
ขนาดนั้นนะครับ เห็นแฟนคลับพวก
บวกดักขวาครับพี่นก
ยุคแปดสี่นะฮะ
โอ้ซ้ายปลายหมัดครับนี่ครับโอ้
พวก แปดสิบสี่สิบ
ยกยกนี้ตั้ง
นะฮะทีม
มาบอมเมนะผม
รับนะครับ
ครับ
น้องจาก
นาทีแรกนี่ใส่ก่อนครับนาทีสองผ่อน
จังหวัดนครนายก
พอนะครึ่ง
ใช่ครับ
แต่ภาษาอีสานหรือเปล่า
นาทีหลังนี่ใส่คืนนะครับ
ก็พวก
โอ้โหเป็นสเต็ปอาชีพเลยนะครับ
ออยฟ้าวงแคน
อ่าใช่ครับ
พี่นกวางแผนครับ
แล้วก็ล่าสุดอะไรวะ
เกิดจากการวางแผนครับพี่นก
ทีเล็กนะ นะครับน้องๆค่อนข้างได้นะครับ เข้าเรื่องกันต่อครับ
โอ้ ครับ
ก็พอๆกันนะสำหรับยกนี้ผม
ต้องบอกว่ารายการ Idol Fight ซีซั่นสามนี่ประสบความสำเร็จ
ว่า โอ้โหเชียร์
สำเร็จอย่างแรงกล้าเลย
นี่
นะครับดูบรรยากาศครับโอ้โห
slow motion ครับโอ้โห
นี่ครับโอ้โห สุดๆครับ
สองคนนี้สวยนะไอ้เหี้ย
ไม่มีสุขไหนจะปานแล้วคุณ
มีแฟนแล้วนะครับ
โอ
โจครับ
ผม้
ได้ดูทั้งหมอลำได้ทั้งฟังเพลง
นะครับ
ได้ดูทั้งเกมการต่อสู้ในรูปแบบมวยสากลครับ
ได้ดูยิงเจอด้วยนะครับผม
สุดจริงๆครับ นะครับ
ไม่พ้นกู
ก็ขอบพระคุณนะครับโอดินเทรดนะครับเริ่มต้นการเทรดอย่างรวดเร็วนะครับ แมนลี่สกินแคร์เรียบง่ายเพื่อผู้ชายทั่วไปนะครับโทโต้เครื่องมือช่างคุณภาพ
มาดิ มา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 ไปไฮไลท์ยกสามกัน
ดาปานิวส์เว็บไซต์กีฬาอันดับต้นๆของประเทศราชาอุปกรณ์มวยดีที่สุดในสังเวียน Life by My b e n e t
โอเคครับดูไฮไลท์ยกสามเลยไป ไปไฮไลท์ยกที่สามครับ
สวยงามสเต็ปของมืออาชีพ
ช่วงนี้
อ่า
โอ้จะทีมเยาวราช
สเต็ปของ
เว
ด้วยนะ
เอ่อเขาเรียกว่า
สเกตปักของเรา
กีฬามวยสากลที่เป็น
ก็นั่นแหละครับบางทีนะที่
เปลี่ยนสนามมวย
ที่เป็นระดับสมัคร
ไม่รู้
เป็นฝั่ง
เล่น
ก็
ให้เต็มการระหว่าง
ระดับระดับโลกนะ
ไม่พร้อม
ที่นักมวย
เพราะว่าสองคนนี้เนี่ย
สำหรับการอัดคลิปค่อยๆนะครับ
ถูกซ้อมกับ
ใครที่ยัง
ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า
ทีมชาตินะครับ อันนี้คือการสร้างมาตรฐานให้กับ
โควิดด้วยนะครับก็เลยยกสองเสร็จปุ๊บ
ให้กับนักชก แสดงว่า
ยกสามมาที่ร้านยกสี่มาที่บ้านอีก
คนทั่วไปเนี่ยก็สามารถถ้ามีความตั้งใจนะครับ
นะครับผมก็เลยเป็นอย่างนี้นะมันก็เลย
อ่า
เวลาเพียง สามสี่เดือนก็สามารถสร้างมาตรฐานได้ขนาดนี้นะ
ยังไม่พร้อมด้วยแหละยังไม่พร้อม นะครับก็ขออภัยด้วย
นั่นนะครับอยู่ที่ความ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีเวลามากกว่าและเด็กเยาวชนนะพี่นก
นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม
อ่า
ทุกคลิป
แล้วก็หันมาออกกำลังกายแล้วก็มาฝึกมวยผมว่าโอ้โหเรามีดาวรุ่ง
ที่อัด reaction นะครับผม ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผมสำหรับการ react ของเรานะครับ
เรามีโอกาสนี่แหละครับดูครับดูสเต็ปครับ ดูสเต็ปจาก
นะครับ
การฝึกจากทีมชาตินะครับ
ผมว่าก็พอๆกันครับก็โอ้โหความดีเลยนะครับ
เปิดขึ้นมานี่ พี่ต่อนี่เปิดเกมนะครับเปิดเกมต้องบุกแล้วครับนะครับเปิดเกมในสามสิบวิแรกนะครับ
นะครับผม ขออนุญาต
ของพี่ต่อด้วยการบุกลุยครับ
ของก่อน นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับยกนี้ดูตามเนื้อไป
พี่นุกได้แทบตั้งรับไม่ทันในสามสิบวิแรกนะครับ
นี่ครับ
หลังจากนั้นครับพอตั้งหลักได้ครับ โอ้โหนะครับ แล้วดักบวกครับดักบวกมาเป็นชุดครับพี่นก
นี่ครับ
มาเป็นชุด
ภาษามวยก็บอกฉายให้เห็นครับ
ใช่ครับ
ฉายเป็นชุดๆนะครับ
ฉายแล้วครับฉายเป็นชุดครับใช่ครับโอ้โห ฉายเป็นชุด โอ้โห โอ้โห
เอาครับโอ้โห
เอาสิครับ โอ
แม่ไอ้ที่แน่ๆมันชักไม่แน่แล้วครับคุณโจครับ
้ย ใช่ครับ
โอ้เป็นไปได้หมดนะครับถ้าเป็นภาษามวยนี่พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาครับ
ทุกอย่าง เขาเรียกมวยวงการมวยเหมือนกล้วยปิ้งมันต้องพลิกนะมันต้องกลับไป้กลับมานะมันคือความตื่นเต้นนี่แหละครับ
<laughs> โอ นี่ครับ
โอ้มันถึงเป็นกีฬาที่ที่เข้าไปสู่ความสุขความสนุกของผู้คนได้นะครับ
ครับ คือกีฬามวยไทยกับหมอลำกับเพลงลูกทุ่งนี่เป็นรากหญ้าของคนไทยอยู่แล้วครับ
ผมว่า ดีครับผม
มันคือหนึ่งเดียวกันมันคือวัฒนธรรมมันคือวัฒนธรรมครับพี่นก
คุณโจครับ อ่าครับ อ่า
โอ
นี่คือ้มาจากรากหญ้าจริงๆแล้วแฟนคลับนี่มาตามมาทั้งหมู่บ้านอย่างที่ผมว่าครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับบางคนผมเชื่อว่ามาจากต่างจังหวัดนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
นั่งรถกันมาเชียร์นะครับนุกธนดลครั้งหนึ่ง
โอเคพอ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 
ในการขึ้นเวทีต้องไปให้กำลังใจถึงขอบเวทีครับ
มาดูอินเตอร์แล้วไปยกสี่เลย
เสียงเชียร์เสียงกรี๊ดเนี่ยมัน
มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับไฮไลท์ยกสี่ไม่มี
เก้า สามสิบเจ็ด
เอาแล้ว
สามสิบเก้า
สาม
สามสิบแปด
เจ็ด อ๋อใช่ใช่ใช่
สามสิบแปด สามสิบเก้า
แดงชนะแบบไม่เอกฉันท์ครับผม
แล้วเนี่ย แล้วครับแล้วครับ โอ้ โอ้ คู่นี้นุกธนดลก็ชนะไปโอ้โห โอ้ยกูทนไม่ได้โว้ย
ขอเสียงมาเรื่อยๆให้กับนุกธนาดล และเช่นกันนะครับขอเสียงให้เราต่อเมนสแตนด้วย
ผมบอกแล้วไม่ว่าวันนี้พี่ต่อจะชนะหรือแพ้เขาชนะใจคนที่รักเขาและเขารักแน่นอนครับผม
คุณเชียร์เมนแฟนครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
ใช่ครับผม
อ้าวพวกเรา
ผมด้วยนะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ พี่นุกหรือพี่ต่อผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจเขาทั้งคู่ครับ
จนว่าสำคัญและมันจริงๆ
มันต้องอยู่แล้วครับนี้นะครับรู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัย
พี่ต่อ มีอะไรจะพูดกับทุกคนที่กำลังดูอยู่สดๆตอนนี้ไหมครับ
โอเคครับ ตอนอื่นผมขอบคุณในรายการ Idol Fight นะครับ แล้วก็ Main Stand นะครับที่ให้โอกาสแล้วก็ผมได้ขึ้นมาต่อยครั้งแรกในชีวิตในวันนี้นะครับ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับที่ให้กำลังใจผมเสมอมานะครับขอบคุณสุดยอดมาก ขอบคุณพี่มนัสบุญจำนงมากๆเลยนะครับ ที่สั่งสอนผมมาตลอด สอง เดือนก็จากผมที่ไม่เป็นเลยติดลบก็จนมาสามารถขึ้นมาต่อยได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนุกธนดลนะครับคู่ชกของผมในวันนี้นะครับเขามีเวลาฝึกซ้อมน้อยแต่ว่าเขาก็ทุ่มเทมากๆแล้วก็
อืมน้อยจริงน้อยจริงครับผมโอ้ยตัวเทียบกูโอ้
ผมอาจจะเจอเขาได้ไม่เยอะมากแต่ว่า
โห
ไม่แปลกใจที่เขามีแฟนคลับเยอะขนาดนี้นะครับผม
ใช่ครับผม
ครับ ขอเสียงให้น้องต่อหน่อย อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอตัวนะฮะ แชมป์ของเราสัมภาษณ์สักนิดนึงนะครับ ขอถามความรู้สึกนะครับผู้ชนะวันนี้ในศึกวันนี้
เป็นยังไงบ้าง
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆและก็คุณผู้ชมที่ดูอยู่ไลฟ์สดตอนนี้ด้วยครับ
วันนี้ ก่อนอื่นเลยผม ขอบคุณ Idol Fight นะครับ
อือฮึ
ที่ให้เกียรติให้นุกได้มา เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนักร้องตัวเล็กๆคนหนึ่งได้มาต่อยบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็
ว้าว
ผมขอบคุณ
อะไรวะเนี่ยกู
บุคลากรทุกคนของ Idol Fight
อือฮึ
ขอบคุณพี่ต่อนะครับ พี่ต่อสุดยอดมากเขาแข็งแกร่งมากและหมัดเขาหนักมากครับ
ครับ เออ
แล้วก็ผมขอบคุณครูสายลมครับ ขอเสียงปรบมือให้ครูสายลมนะครับทุกคน ผม ผมมีเวลา
โคตรเสียง
ได้มา train กับครูสายลม แค่ภายในเจ็ดวัน
โอ้โห
แต่ผมโคตรเหนื่อยเลยครับ
<laughs> ดีหรือเปล่า
แล้วก็ ขอบคุณผู้ติดตามครับขอบคุณพี่เล็ก ขอบคุณจูเนียร์
น้องปายน้องปายข้างหลังโอ้ไม่ขอบคุณโล
แล้วก็ ขอบคุณ
เราเล่นเราเล่น
พี่สิงห์นะครับพี่ออนด้วยแล้วก็ครอบครัวบ้านสิงห์ทุกคนที่มาเชียร์ผมในวันนี้คือ
อืม
ผม ผมขอบคุณมากๆนะครับ คือผมไม่กล้าเปิดดูโทรศัพท์เลยเพราะว่า เขาดูถูกผมเยอะมาก เขา
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยครับแล้วผมให้หน่อยสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ด้วย
เขาคิดว่า
นะ จ๊ะ